สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบ น้องลีโอมีโพสต์ล่าสุดอยู่หนึ่งโพสต์ ซ้อมคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด สิบสี่นาฬิกา อย่าลืมชมไลฟ์สดขายบัตรแบบพิเศษทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปพูดคุยทักทายจองบัตรซื้อตั๋วกับน้องกันเยอะๆนะครับ หากไม่สามารถซื้อได้ทันในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับ ท่านยังสามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ส่วนคิวงานตามตารางน้องในวันนี้ น้องมีซ้อมคอนเสิร์ตนะครับ มาดูความฮาของสองแม่ลูก น้องลีโอกับแม่เพนลูกถามแบบนี้ แม่ตอบแบบนั้น แต่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด
ป้าทำอะไรครับ
ป้าแม่มึงสิ
ป้าทำอะไรครับ
ป้าแม่มึงสิ
ป้าทำอะไรครับ
ป้าแม่มึงสิ ป้าแม่มึงสิ ป้าแม่มึงสิ
ลาไปด้วยกิจกรรมยามว่างของน้องลีโออธิป